เสียงของคุณจะดังขึ้น Youth In Charge สร้างโอกาสพื้นที่และเวทีให้เยาวชน
คนไทยที่มีศักยภาพด้านความสร้างสรรค์ แต่ดันต้องสมองไหลไปทำงานที่ต่างประเทศ สวัสดีครับ ผมเจ พานพนรการวิมล นิสิตจากวิทยาลัยอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ชั้นปีที่ สอง มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
สวัสดีค่ะ เอเลียส การพิชา สหสกุล ทำงานที่บริษัทโชว์ไร้ขีดจำกัด จบการศึกษามาจาก Northwestern University สหรัฐอเมริกา คณะนิเทศศาสตร์ค่ะ
ครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับเอเลียส คนในภาพที่ทุกคนได้เห็นนะครับ ผมคิดว่าทุกท่านน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ ทั้งสองท่านมีท่านแรกมีชื่อว่าลิซ่าจากวง Blackpink ส่วนท่านที่สองคือแบมแบมจากวง ก็อด เซเว่น นะครับ ทั้งสองท่านเป็นชื่อศิลปินไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ทั้งๆที่ทั้งสองท่านนี้มีความสามารถมากมาย แต่กลับต้องออกไปคว้าโอกาสที่ต่างประเทศ ทั้งๆที่ผมคิดว่าไทยเราก็สามารถจะให้เขาได้ให้โอกาสนั้นกับเขาได้ นี่จะเป็น pain point ของพวกเรานะครับ เรามายกตัวอย่างอีกสักหน่อยนะครับ เชิญสไลด์ถัดไปครับ นี่คือกลุ่ม Facebook นะครับที่มีชื่อว่ากลุ่มย้ายประเทศกันเถอะ ใช้เวลาเพียงแค่ สาม วัน แต่กลับมีผู้ติดตามถึง หกแสน คน นี่แสดงให้เห็นถึงอะไรครับ สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงว่ามีคนรุ่นใหม่จำนวน หกแสน คน ที่มีแนวโน้มว่าจะหลั่งไหลออกไปนอกประเทศไปทำงาน และไปคว้าโอกาสที่ต่างประเทศครับผม
นอกเหนือไปจากนี้ยังมีผลสำรวจ Global Talent Survey สองพันยี่สิบสี่ จาก JobsDB by Seek ที่ได้คนที่ได้ค้นพบว่าแรงงานไทยมากถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์มีความสนใจที่จะโยกย้ายไปทำงานต่างประเทศ โดยเฉพาะ Gen Z ที่สนใจย้ายไปทำงานต่างประเทศมากถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วเรายังอยากปล่อยให้คนเก่งๆ เหล่านี้ไหลออกไปเติบโตที่ต่างประเทศจริงเหรอคะ เราจึงตั้งคำถามว่าเหตุใดที่คนทำงานสร้างสรรค์ถึงเกิดสมองไหลย้ายไปทำงานต่างประเทศ มันเป็นเพราะอิสระด้านความคิดสร้างสรรค์ในไทยยังมีข้อจำกัดอยู่ใช่หรือเปล่าคะ ทั้งทั้งที่ไทยแปลว่าเสรีชน เราจึงต้องการนำเสนอภาพลักษณ์ให้คนทั้งโลกได้เห็นว่าประเทศไทยคือชาติแห่งความเป็นอิสระ
ใช่ครับเอเลียส ในเมื่อไทยเดิมเรานะครับ ถ้าไม่มียอยักษ์เท่ากับคำว่าอิสระ เสรี เราจึงเกิดแรงบันดาลใจให้เกิดแคมเปญ Branding Thailand ของพวกเรานะครับ ในชื่อว่า Be Free ที่ว่าด้วยความมีอิสระกับอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของไทย เพราะอิสระนั้นเป็นสิ่งที่คนไทยนั้นตามหาครับ โดยเราจะให้ความสำคัญกับอิสระทางด้านแสดงออกทางความคิดสร้างสรรค์ และนี่คือสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอครับ โดยแนวทางที่เราอยากจะนำเสนอคือการต่อยอด Branding Thailand ด้วยการส่งเสริมให้เยาวชนได้ Be Free และการจัดนิทรรศการอย่าง Creativity Festival Palace
ค่ะขอบคุณค่ะเจ คุณผู้ชมคงเคยได้ยินถึงการศึกษาแนวทาง STEM Science Technology Engineering and Math ใช่ไหมคะ และแล้วก็มีการต่อยอดเพิ่มตัว A หรือ Arts เข้ามาที่เป็นการรวมตัวของศิลปศาสตร์ มนุษยศาสตร์ และอักษรศาสตร์มาในหลักสูตร จึงเกิดเป็นตัวย่อใหม่ S T E A M หรือ STEAM นั่นเอง การศึกษาแนวทาง STEAM ได้ประสบความสำเร็จมาแล้วในหลายประเทศ มันสามารถนำมาประยุกต์รวบเข้ากับหลักสูตรได้ตั้งแต่ระดับประถมจนถึงมหาวิทยาลัย และได้นำมาซึ่งผลลัพธ์เชิงบวกในความสามารถทางศิลปะ อย่างไรก็ตามนะคะ คุณครูเป็นส่วนใหญ่ยังไม่มีความพร้อมในการสอนหลักสูตรหลักสูตร STEAM เราจึงต้องการจับมือกับกระทรวงศึกษาธิการเพื่อผลักดันและขยายโครงการหลักสูตร STEAM ที่มีอยู่แล้ว จากเฉพาะบางสถาบันในบางเขต สู่หลักสูตรที่ใช้กันทั่วประเทศ เพราะเราเชื่อว่าเยาวชนไทยทุกคนมีศักยภาพ และควรได้รับโอกาสในการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เรามาลองคิดดูนะคะในโครงการ Youth in Charge ของเราเอง เรายังมีคุณหมอ ยังมี Software Engineer และอื่น ๆ อีกมากมาย เพราะเราเชื่อว่าความคิดสร้างสรรค์นั้นมีค่าในทุกสายอาชีพ ไม่ใช่เพียงอาชีพในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ และในอนาคตเราอยากให้มีคนเก่ง ๆ แบบนี้ทั่วประเทศใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับเอเลียส
เราจึงอยากส่งเสริมให้เด็กไทยเป็นคนที่รอบรู้ จะปลูกฝังแนวคิดที่สามารถต่อยอดนำไปสู่อาชีพจริง เยาวชนนั่นเองจะเป็นคนที่คอยหล่อเลี้ยงระบบนิเวศในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ ช่วยให้คนที่อยู่ในวัยกำลังเริ่มทำงาน มีความมั่นใจว่าประเทศเรามีชุมชน พร้อมที่จะสนับสนุนสนับสนุนเขาอย่างเต็มที่ จึงไม่ต้องย้ายไปหาความอิสระนอกประเทศอีกต่อไป เราจะสร้างพื้นที่ให้คนที่มีความสามารถได้มีโอกาสพัฒนาตนเอง และสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศเราค่ะ
และนอกเหนือจากนโยบายนะครับ เรายังอยากจะนำเสนอ festival นะครับ ซึ่งจะมาปลุกสปิริต Be Free ของคนไทย ที่เราได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Rio Carnival นะครับ โดยเราจะจัดเป็นพาเหรดเดินรอบเมืองนะครับ เพื่อเปิดกว้างให้คนไทยได้แสดงตัวตนและความอิสระอย่างเป็นความคิดสร้างสรรค์นะครับ โดยเราจะดึงอุตสาหกรรมหลาย ๆ อย่างเข้ามานะครับ อย่างเช่นแฟชั่น food art creative และ music นะครับ เพื่อให้เกิดการเพิ่มสีสันภายในงาน และเกิด Talent หน้าใหม่ ให้กับสร้างอาชีพและธุรกิจใหม่ ๆ นะครับ และการเปิดกว้างให้กับศิลปินในท้องถิ่นนะครับ ได้มีโอกาสนำพาความเป็นไทยสู่สากลนะครับ ซึ่ง Creative Festival นะครับจะขยายไปสู่สู่เมืองต่างๆ ทั่วประเทศนะครับ อย่างเช่นเชียงใหม่ขอนแก่น หรือสงขลานะครับ โดยมีการสลับเมืองต่างๆ ในการจัดงานและธีมในแต่ละปีนะครับ แม้สถานที่อาจจะเปลี่ยนไป แต่เราจะไม่ละทิ้งความสนุกสนานและความอิสระทางด้านความคิดสร้างสรรค์ ที่เป็นเสาหลักของแบรนด์เรานะครับ
ถ้า festival ของเราประสบความสำเร็จสร้าง Impact ได้จริง ต่อต่อไปเราอาจจะเห็นปรากฏการณ์คล้ายๆ สงกรานต์ก็ได้ค่ะ เราจะสามารถกู้เศรษฐกิจ และยังนำเสนอภาพลักษณ์ภาพจำของประเทศไทย ให้เป็นที่รู้จักว่าเป็นประเทศที่เปิดกว้าง และสนับสนุนด้านศิลปะ สิ่งนี้จะช่วยดึงดูดให้ Creative Talent จากทั่วโลกเข้ามาศึกษา เข้ามาทำงาน และลงทุนในประเทศเราค่ะ
ครับผมสิ่งที่พวกเราต้องการที่สุดในตอนนี้นะครับ คือพื้นที่คือโอกาสที่จะแสดงด้านความคิดสร้างสรรค์ของคนไทย เพราะเราเชื่อว่าคนไทยนั้นมีศักยภาพมากพอที่จะยกระดับประเทศไทยไปสู่ระดับโลกครับ แคมเปญ Be Free ของเรานะครับ ถือเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเล็กๆนะครับ ของคำว่าอิสรภาพ หรือใช้คำว่า freedom ก็ได้นะครับ นอกจาก free to create แล้วนะครับ เรายังจะมีอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ โดยที่เพื่อให้ประเทศไทยนะครับ ได้เป็นประเทศแห่งอิสรภาพและหมุดหมายที่คนทั่วโลกใฝ่ฝัน Be Thai Be Free ขอบคุณครับ
ค่ะจากการนำเสนอแคมเปญ Branding Thailand ในลำดับต่อไปจะเป็นการนำเสนอทิศทางผลักดันอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของไทยในมิติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร แฟชั่น ศิลปะ ความเชื่อ หรือ festival ที่เราเชื่อว่าจะสามารถยกระดับเศรษฐกิจ และนำเสนอภาพลักษณ์ของไทยสู่คนหมู่มากทั้งในและนอกประเทศ เริ่มต้นด้วยแคมเปญ Spectrum of Thailand ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ